เรามาต่อกันในโปรเจกต์ร้านค้าขายอุปกรณ์ ไอ ที แบบครบวงจรกันนะครับ ทีนี้เราจะนำมันไปเชื่อมต่อเข้ากับ Botnoi กันมาลุยกันเลยนะครับ ผมก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า botnoi dot ai ปึ๊บแบบนี้เลย ก็คลิกเข้าไปอันแรกนะครับ เข้าใช้งานระบบ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ อ่า เข้ามาก็จะอยู่ทางด้านหน้า Home หน้าแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามายังไม่มีโปรเจกต์มันก็จะโล่งๆนะครับ ทีนี้ผมจะคลิก New Chatbot ขึ้นมาหนึ่งตัว ผมจะสร้างมันว่า Tech Duck Shop อ่ะ สามารถใส่รูปโปรเจกต์ได้นะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่ใส่นะครับ เลือกโหมดนะครับ อืม อ่ะ Shop นะครับ ก็คลิก Create เลย อ่ะ Tech Duck Shop ของผมก็อยู่ทางด้านล่างนะครับ ผมก็คลิกเข้ามาในโปรเจกต์นะครับ คลิกเข้ามาเลย ในส่วนของ Botnoi ก็จะมีตารางแดชบอร์ดโชว์ต่างๆ เช่นเดียวกันกับทาง My Shop นะครับ นี่มีโชว์หมดเลย Message การตอบกลับ Active User นะครับ User ใหม่ มีแดชบอร์ดมากมายนะครับ ทีนี้เราจะมาเชื่อมต่อมันเข้ากับ line oa ของเรากัน เราก็คลิกไปที่ Setting นะครับ ซ้ายมือตรงนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็เลือกไปที่ Connection นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ดูไปที่ Line นะครับ ตรงนี้ ในการเชื่อมต่อเข้ากับ Line เนี่ย ก็จะมีด้วยกัน สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบ Modular นะครับ ก็คือแบบไม่กี่คลิกก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ แบบที่สองก็คือ Manual Setting นะครับ ตรงนี้เราต้องไปเอา Access Token แล้วก็ Secret Token แล้วก็ Webhook ไปวางเองนะครับ ตรงนี้ Manual Connect ก็คือทำเองนั่นแหละครับ แต่เราจะให้เขาทำให้นะครับ โดยการคลิกแค่ไม่กี่คลิก ผมก็จะเลือกไปที่ Modular Setting ปึ๊บ แล้วก็เลือก Connect นะครับ อ่า เขาก็จะบอกว่า Botnoi เอส เอ็ม อี Platform ขออนุญาตเข้าถึงบัญชี เราก็เลือกบัญชีนะครับ เลือกผมก็เลือกเป็น Tech Duck Shop ตรงนี้ปึ๊บ อ่า แล้วก็คลิกเชื่อมต่อ คลิกเชื่อมต่อไป <coughs> ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยเห็นไหมครับ Success Chatbot ถูกต้องแบบนี้ เราอย่าไปกด disconnect นะครับ อย่าไปกด disconnect นะครับ กดกากบาทออกไปปึ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นว่า connected แล้วนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเชื่อมต่อกันจริงหรือเปล่า เราก็มาทดสอบกันนะครับ โดยการคลิก new new ก็คือการสร้าง intent ใหม่นะครับ ก็คือสร้าง conversation บทสนทนานะครับ อ่าเอาเป็นอันแรกละกัน welcome ชื่อว่า intent ชื่อว่า welcome นะครับอ่ะ เมื่อมีคนถามว่าอันนี้ก็คือ train นะครับ เมื่อบอทมัน จะให้มันเรียนรู้คำว่าอะไรนะครับ ก็ training มันนะครับ เชื่อมต่อยัง อ่ะ กด enter เราสามารถพิมพ์ได้หลายคำนะครับ อืม แบบนี้เลย แล้วก็เมื่อเรา train เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือก bot response bot response ก็คือจะให้บอทมันตอบกลับว่าอะไร เมื่อมีคนพิมพ์คำมาว่าเชื่อมต่ออย่างนะครับ bot response new ตรงนี้ก็จะมีการตอบกลับมากมายนะครับ text image carousel button quick reply flex custom payload ในส่วนตรงนี้ผมก็ได้สอนไว้แล้วในช่องนะครับ การตอบกลับในแบบต่างๆนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ตรงนี้เอาเลือกเป็น text ธรรมดาก่อน เชื่อมต่อแล้วครับ กด save อย่าลืมกด save ด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะทดสอบโดยการเข้าไปที่ Tech Duck Shop ของเรา และพิมพ์คำว่า เชื่อมต่อยัง อ่าเห็นไหมครับ บอทก็จะตอบกลับมาว่าเชื่อมต่อแล้วครับ ตามที่เราได้ response bot ไว้ตรงนี้เลยนะครับนี่อ่าถูกต้องนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร แพลตฟอร์ม Botnoi เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยนะครับ มีความปลอดภัยแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานแล้วก็สนับสนุน support คนไทยก็คือ botnoi dot ai ตรงนี้ได้นะครับ อ่ะก็คือดรวินคนดีคนเดิมของเรานั่นเองนะครับ เจ้าของ Botnoi ทีนี้กลับมาที่โปรเจกต์ของเรากันนะครับ เราจะ สร้าง เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ นี่มี button อาจจะเป็น button quick reply quick reply ดีไหมครับ หรือว่าจะเป็น button ดี quick reply ก็ได้นะครับ แต่ quick reply จะแสดงแค่มือถือนะครับ คอมพิวเตอร์จะไม่แสดง อ่ะ เป็น quick reply แล้วกัน แต่ถ้าอยากให้แสดงทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ มือถือก็สามารถใช้เป็น button หรือว่า flex message ก็ได้นะครับ หรือจะไป custom payload ใน linebot Designer มาใช้งานก็ได้ ตรงนี้ผมให้เป็นไอเดียไว้นะครับ ที่เหลือเพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์ เข้ากับใช้งาน ของเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้จะได้เห็นภาพชัดเจน เอาเป็น Quick Reply แล้วกันนะครับ <coughs> ผมก็จะสร้าง Object ไว้ สร้าง Object คืออะไรนะครับ สร้าง Object ก็คือสร้างครั้งเดียวแล้วก็หยิบไปใช้ หยิบไปใช้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่สร้าง Object เนี่ย เราสร้าง Intent ใหม่ เราก็ต้องมาสร้าง Quick Reply หนึ่งอัน ถ้าเราไปสร้าง Intent ที่ สอง เราก็ต้องไปสร้าง Quick Reply อีกหนึ่งอันนะครับ มันทำงานซ้ำซ้อนนะครับ เจ้าตัว Object เนี่ยก็เลยมาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ สร้างหนึ่งครั้งแล้วก็หยิบจากที่เราสร้างเนี่ยไปใช้งาน ไปใช้งาน ไปใช้งานได้ในแหล่งเดียวนะครับ ก็คือแหล่งตรงนี้ Object Object นะครับ โอเค ขออนุญาตไปสร้างใน linebot Designer เลยแล้วกัน เป็น เป็นปุ่ม Confirm นะครับ เป็นปุ่ม Confirm นะครับ เมื่อเขาคลิกแล้วก็จะลิงก์ไปที่ร้านค้าของเรา แต่เมื่อเขาคลิกอีกอันหนึ่งก็จะเป็นติดต่อแอดมินนะครับ ผมก็เลือกตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น ข้อความแบบยืนยันตรงนี้ นี่ แบบนี้เลยนะครับ linebot Designer จะมีให้เลือกเล่นเยอะแยะเลยนะครับ นี่ข้อความวิดีโอเสียง Flex Message ก็เลือกตรงนี้นะครับนี่ มาสร้างใช้งานได้นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ กรุณา เลือก ที่ต้องการ อ่ะ อันแรกก็คือ ยู อาร์ ไอ นะครับ ยู อาร์ ไอ ผมก็จะเอา ยู อาร์ ไอ ของ เอ่อ My Shop มานะครับ นี่ Share Link คัดลอก Link แล้วก็วางลงไป ร้านค้า แบบนี้ได้ไหมได้อยู่นะครับ อันที่สองก็คือจะเป็น ข้อความ ติดต่อแอดมิน ข้อความก็เหมือนกันติดต่อแอดมิน ทีนี้ผมจะเอา JSON ตรงนี้ไปใช้นะครับอ่ะผมก็ คลุมดำมาแล้วก็ Ctrl C Copy ไว้นะครับ Ctrl C Copy ไว้แล้วก็กลับมาที่ Botnoi คลิกไปที่ Custom Payload นะครับ คลิก Add แล้วก็วางลงไปปึ๊บอ่ะแบบนี้เลย Welcome ทีนี้ผมก็จะเอา Custom Payload ที่ชื่อว่า Welcome เนี่ยไปใช้งานนะครับ เมื่อลูกค้าพิมพ์คำว่าสินค้าให้ตอบไปที่ Custom Payload นะครับนี่ เราก็เลือก Object ตรงนี้ เลือก Payload แล้วก็ Welcome Select มากด Save นะครับ เราลองดูนะครับ สินค้า เห็นไหมครับ ก็จะแสดงอันแรกก็คือร้านค้า อันที่สองติดต่อแอดมิน เดี๋ยวผมกดอันที่สองนะครับ ก็จะเป็นข้อความติดต่อแอดมินนะครับ อันแรกก็คือร้านค้า เมื่อคลิกปุ๊บก็จะลิงก์ไปยัง ร้าน Shop Duck เอ่อ Tech Duck Shop ของเรานะครับ เมื่อเขาคลิกติดต่อแอดมิน ก็จะ ให้ตอบกลับว่ากรุณารอสักครู่แอดมินกำลังมาตอบค่ะ